สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจอยสุวิชาภาจากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพัทลุง จะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับการกวาดขยะนะคะ การกวาดขยะในบ้าน เราต้องเตรียมอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ในกวาดในการกวาดขยะ ก็มีไม้กวาด ไม้กวาดดอกหญ้านะคะ มีด้ามยาว นอกจากไม้กวาดแล้วเรามีอุปกรณ์อีกอย่างก็คือที่โกยขยะนะคะ ที่โกยขยะค่ะ วิธีการกวาดขยะนะคะ เราจะต้องกวาดจากด้านในของห้องมาก่อนนะคะ แล้วก็เมื่อกวาดขยะแล้วเราก็โกยขยะ เดี๋ยวครูจอยจะ สาธิตการกวาดขยะนะคะเริ่มจากด้านในค่ะ ขยะนะคะ โกยขยะแล้วขยะนะเราต้องเอาไปทิ้งในถังขยะค่ะ ทิ้งถังขยะให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเราเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ